วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอการวิเคราะห์ความแปรปรวน Two Way ANOVA ด้วยโปรแกรม Minitab นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย อันดับแรกก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ความแปรปรวนอยากให้เข้าใจวิธีการทางสถิติที่ควรรู้ก่อนนะครับอ่าสถิติจะมี สอง แบบก็คือแบบนี้ descriptive ก็คือสถิติเชิงพรรณนา สถิติเชิงพรรณนาก็คือการเอาเรื่องราวต่างๆมาพูดเช่น การสร้างกราฟ แล้วก็ดูว่ากราฟนั้นเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็นกราฟ histogram กราฟ box plot กราฟต่างๆ แล้วก็การสร้างตารางเนาะอันนี้ก็เป็นสถิติเชิงพรรณนาเหมือนกันส่วนฝั่งนี้ตัวเลขฝั่ง number ก็คือการสร้างค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย ค่ากลาง ค่าโหมด ก็คือค่าเหล่านี้ไม่มีจริงนะครับล้วนถูกสร้างขึ้นมา อย่างเช่นค่าเฉลี่ยก็เอาจำผลรวมของกลุ่มข้อมูลหารด้วย n นะเกิดขึ้นมาเป็นค่าเฉลี่ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานค่าความแปรปรวนแล้วก็ชาร์ตรูปร่างต่างๆ อันนี้คือสถิติเชิงพรรณนานะครับ ส่วนมาดูสถิติเชิงอนุมาน สถิติเชิงอนุมานก็คือสถิติที่เราประมาณค่าต่างๆ ว่ามันจะเป็นไปได้เท่านี้หรือเปล่า มันจะเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นการเหมือนกะเอาอะครับ ส่วนวิเคราะห์ความแปรปรวนก็จะอยู่ในครับการตั้งสมมติฐาน hypothesis testing ซึ่งเป็นสถิติที่มีพารามิเตอร์นะครับ สถิติทางเชิงอนุมานเนี่ยก็จะมีทั้งแบบไม่มีพารามิเตอร์ ขยับไปอีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับสถิติแบบมีพารามิเตอร์ก็จะเป็น t-test z-test ก็คือทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากร f-test ก็คือทดสอบค่าความแปรปรวนของประชากรนะครับ ทีนี้เงื่อนไขในการวิเคราะห์ความแปรปรวนจะมีอยู่ สาม ข้อ อันดับแรกประชากรต้องมีการแจกแจงแบบปกติ อันนี้สำคัญมากครับ เงื่อนไขข้อที่ หนึ่ง ต้องเป็นไปตามนี้ ส่วนข้อที่ สอง ข้อที่ สาม ก็คือความแปรปรวนของแต่ละประชากรต้องเท่ากัน แล้วก็ตัวอย่างต้องเป็นตัวแปรสุ่มนั้นก็คือก็สำคัญเหมือนกัน แต่ข้อที่ หนึ่ง ควรจะเป็นแบบข้อที่ หนึ่ง ไม่งั้นการทดลองจะมั่วไปหมดเลยทีนี้ข้ามมาที่สถิติที่ใช้ในการคำนวณ ANOVA ก็จะมีองศาอิสระเนาะระหว่าง อันนี้ระหว่างกลุ่มก็คือมีตัวแปรกี่ตัว มันก็จะคำนวณ k ลบหนึ่งให้มันเกิดองศาอิสระส่วน อันนี้ก็จะมีค่า sum square คือผลรวมกำลังสองแล้วก็ผลรวมกำลังสองเฉลี่ยก็คือหักค่าหารด้วยองศาอิสระเนาะทีนี้ค่าสถิติ F ก็คือผลรวมกำลังสองเฉลี่ยระหว่างกลุ่มหารด้วยผลรวมกำลังสองเฉลี่ยของแต่ละกลุ่มมาสถิติ F นะครับทีนี้อีกนิดนึงนะครับ ทีนี้ในการคำนวณมือเราจะหาสถิติสถิติ F ออกมา แล้วก็หาสถิติที่เป็น F ค่าวิกฤตก็คือค่าวิกฤตก็เปิดจากตาราง เมื่อเราได้สถิติ F แล้ว ถ้าเกิดว่าค่าวิกฤตนะที่เปิดตารางออกมาได้ค่าน้อยกว่าสถิติ F แสดงว่าให้ปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ นะครับ ก็คือตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีผลต่อการทดลองแน่นอน เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมานั่งคำนวณมือให้ดูนะครับ เนี่ยครับดูจากรูประฆัง ถ้าเกิดว่าค่ามันมีค่าน้อยกว่า แปลว่ามันจะอยู่สมมติฐานหลักก็คืออยู่ตรงกลางอยู่ภายในระฆังคว่ำถ้าปฏิเสธ เอช ศูนย์ ก็คือมีตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งพาข้อมูลทั้งหมดวิ่งออกโอเคนะครับไม่งงนะครับ ทีนี้ก่อนการวิเคราะห์ความแปรปรวนก็ต้องมีนอกจากข้อมูลจะเป็นการแจกแจงแบบปกติแล้ว จะต้องมีการตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง จะตั้งแบบไหนก็ได้ครับ ประชากรหนึ่งเท่ากับประชากรสองหรือประชากรหนึ่งไม่มีผลกับประชากรสองหรือ เอช หนึ่ง ประชากรหนึ่งไม่แตกต่างกันอะไรเนี่ยพวกนี้สามารถตั้งได้เองตาม วิธีที่เราต้องการได้เลยทีนี้ไปที่โปรแกรม Minitab นะครับครับก่อนที่จะไปที่โปรแกรม Minitab เนาะขออธิบายตัวอย่างนิดนึงนะครับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการทดลองระยะทางที่รถยนต์ขับไปได้โดยจะมีตัวแปรทั้งหมดสามตัวก็คือชนิดของเชื้อเพลิง ชนิดของเชื้อเพลิงก็จะมี หนึ่ง สอง สาม ก็คือ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า แล้วก็เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีตัวแปรที่สองคือเป็นแรงดันลมยางก็จะมีเลเวลเป็นมีเลเวลเป็น สามสิบ พี เอส ไอ สามสิบสอง พี เอส ไอ สามสิบหก พี เอส ไอ แล้วก็จะมีอุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิที่เป็นอากาศข้างนอกรถนะครับ สามสิบสามองศา สามสิบห้าองศา สามสิบแปดองศาว่าจะมีผลต่อระยะทางที่ขับได้หรือเปล่าซึ่งเราก็เอาค่าทั้งหมดมาเรียงรันสามตัวแปรแบบนี้เชื้อเพลิงแรงดันอุณหภูมิแล้วก็ค่าที่วัดได้ซึ่งมันจะมีทั้งหมดเก็บเก็บเป็นอย่างละสามค่านะครับหนึ่งชุดข้อมูลเก็บเป็นสามค่าก็จะได้เป็นหนึ่งกลุ่มทีนี้เราต้องเอาทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดแปดสิบเอ็ดข้อมูล ทีนี้เราต้องเอาหนึ่งกลุ่มเนี่ยไปทดสอบว่าข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกติหรือเปล่าก็ก๊อปมาเลยครับหนึ่งกลุ่มจะก๊อปหนึ่งกลุ่มหรือจะทั้งหมดก็ได้แต่ว่าข้อมูลยังไงก็ต้องเป็นการแจกแจงแบบปกติ Minitab เราก็นำข้อมูลมาวางเลยครับมาวางไว้ก่อนที่ไหนก็ได้อันนี้สาธิตคร่าวๆ Paste Cell แล้วก็มาที่กราฟมาที่ตัวนี้ครับ Probability Plot เลือกดูก่อนสามตัวนี้ มันน้อยมากมากเลยนะครับสามตัวกดโอเคเช็คดูคร่าวๆอ่า p value เท่ากับ ศูนย์จุดสามสามสี่ ซึ่ง มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แปลว่าข้อมูลก่อกลุ่มกันมีการ แจกแจงแบบปกตินะครับ ลบทิ้งไปได้เลย ครับเมื่อก๊อป ข้อมูลมาที่โปรแกรม Minitab แล้วอ่ะมีสี่คอลัมน์เนาะทีนี้เราจะเอาคอลัมน์ที่สี่ไปทั้งหมดไปทดสอบการกระจายตัวด้วยก็ได้นะครับซึ่งย้ำอีกครั้งว่าการกระจายตัวต้องเป็นแบบ normal distribution การแจกแจงแบบปกติเท่านั้น อ่ะทีนี้มาที่ทดสอบความแปรปรวนแบบ ANOVA เลยมาที่ stat มาที่ ANOVA เลือก Balance ANOVA ครับที่ Percent ให้เลือกระยะทางที่รถขับได้ส่วนโมเดลก็เลือกมาเลยครับสามตัวแปรทีนี้มาที่กราฟเลือกเป็น four in one ทีนี้เลือกผลให้ที่ display ให้เลือกแจ้งเตือนเป็นค่า sum square และค่า variance component ด้วยกดโอเคไปเลยครับอ่ะผลการทดลองก็จะออกมาแบบนี้ มีกราฟแล้วก็ผลการคำนวณให้ดูกราฟก่อนนะครับดูกราฟก่อนเห็นได้ว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นเส้นตรงมีการกระจายตัวแบบ normal plot หรือเปล่าโอเคไม่มีอันไหนหลุดมาดูที่ histogram เนาะข้อมูลแต่ละชั้นนะมีการจัดเรียงเป็นอันดับภาคชั้นโอเคครับเกือบเป็นรูปทรงระฆังคว่ำสวยงามกราฟ varus plot varus กระจายตัวบนล่างบนล่างตรงกลางขอบได้ดีนะ varus order ก็คือขึ้นบนขึ้นบนไม่สามารถคาดเดาได้ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นแบบไหนโอเคข้อมูลก็ดีพอสมควรนะครับทีนี้มาที่การคำนวณเนาะจะบอกว่า factor มีทั้งหมดสามตัวเชื้อเพลิงแรงดันอุณหภูมิ มีอย่างละสาม ทีนี้เลื่อนลงมา Analysis of Variance การวิเคราะห์ความแปรปรวนนะครับ Degree of Freedom ก็คือสองก็คือสามลบไปหนึ่งเพื่อให้เกิดองศาอิสระเนาะ มาดูที่ค่า F มาดูที่ P value ของเชื้อเพลิงก็คือศูนย์เชื้อเพลิงชนิดของเชื้อเพลิงนะมีผลต่อระยะทางก็คือถ้าตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง ก็ให้ยอมรับ เอช หนึ่ง ครับ ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ไป แรงดันลมยางอ่ะปฏิเสธ เอช ศูนย์ ไปยอมรับ เอช หนึ่ง โอเคนะครับ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอ่ะไม่มีผลเลย เลื่อนลงมาอีกเป็นค่า error อ่ะ แล้วก็ error รวม เลื่อนลงมาอีกก็เจอคือโมเดลในการทดลองครับอันนี้สำคัญนะครับ ค่า R square กับค่า adjust R square เหมือนจะน้อยไปนิดนึงนะครับ สี่สิบหกจุดสี่หก ก็คือน่าจะมี error ขึ้นเยอะครับ เนี่ย error เยอะอยู่ ก็ควรจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โมเดลที่ใช้ในการทดลองเนาะ สำคัญนะครับ หนึ่ง ข้อมูลเป็นแบบสุ่ม ตั้งสมมติฐาน ตั้งสมมติฐานแล้วก็ ข้อมูลต้องมีการแจกแจงแบบปกติ ค่า R square ต้องเยอะนะครับ โอเค ครับ ทีนี้สุดท้าย การวิเคราะห์ความแปรปรวน Two Way ANOVA นี้จะบอกได้แค่ว่าตัวแปรทั้งสามตัวเนี้ย ตัวไหนมีผลกับตัวไหนไม่มีผล ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าตัวแปรที่เราใช้เท่าไหร่ดีไม่ดี ซึ่งมันจะต้องไปทำเป็นกราฟ หรือก็ไปไล่ดูข้อมูลแต่ละชุด โอเคนะครับ จะให้ถูก ก็สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ได้นะครับ ขอบคุณครับ